อะไรอ่ะ อุ๊บว้ายโอ้ยโอ้ยตกใจ เปิ้ล มาแกะพัสดุกันมาพัสดุจาก เอฟ ซี อ่ะ เอาสิ เฮ้ย ตบ เด็กๆ พี่ทองดีซื้อตุ๊กตามาเนี่ย ตั้งใจว่าจะทำละครนะนะ ละครน่ารักน่ารักอ่ะ เพิ่งได้มาสองตัวเอง เดี๋ยวรอหน่อยนะ เดี๋ยวไปหาซื้อมาเพิ่มตัวผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย อดใจรอหน่อย สวยนะ อืมอืมผมสวยเชีย นี่ก็น่ากลัวเชียเฮ้ คลิปนี้จะมาแกะพัสดุกันอีกละ มาเลยดีกว่า ไม่เสียเวลา มา อ่ะ ซองแรกนะครับ มาจาก ฟ้าใหม่ Channel เอ๊ะ ชื่อฟ้าใหม่ เหมือนน้องฟ้าใหม่เลย <laughs> มาดูว่าน้องฟ้าใหม่ Channel ส่งอะไรมา ปั๊บ อ่ะ จดหมาย จดหมายกัน อ๋อ โน้ตค่ะ กราบเรียนพี่ทองดีที่เคารพค่ะ โอ้โห สวัสดีค่ะ พี่ทีดอง เอ้ย ทองดี เออ หนูชื่อฟ้าใหม่นะคะ ยาฮู วันนี้หนูกับเพื่อนๆร่วมกันส่งของ เพื่อนอยากส่งของไปให้ค่ะ ของที่เพื่อนกับหนูส่งไปให้ก็จะมี ซอง ซองสุ่ม โอ้ยมีซองสุ่มด้วย ทั้งหมดสามซอง สกุชชี่หนึ่งชิ้นค่ะ bye bye อ้าว หนูส่งของมาให้พี่ทองดีรอบที่ two แล้ว อ๋อ รอบที่สอง เออ ช่อง YouTube ฟ้าใหม่ Channel ค่ะ กดติดตามยังคะ ติดตามแล้ว สวัสดีค่ะ หนูชื่อตูนค่ะ อ๋อ นี่อีกคนหนึ่งแล้วนะครับ สวัสดีครับน้องตูน น้องหนูชื่อเตย สวัสดีน้องเตยด้วย มาจากช่องตูน Room Channel ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พลอยค่ะ อ้าว น้องพลอยอีกคนหนึ่ง จากช่อง Pink Room Channel นี่สกุชชี่โดนัทมาดับมาดับ ลุ้นเอาเองค่ะแฮ่อ่า มาดูซองสุ่ม ซองสุ่มซองแรกออกมาเป็น อะไรอ่ะ อุ๊บว้ายโอ้ยตกใจ แมลงสาบนี่ไม่เท่าไหร่นะ แต่พี่ทองดีสารภาพตามตรงว่าพี่ทองดีเป็นคนที่ กลัวจิ้งจกอะ แล้วเนี่ย ดูดิ ดูดิ <laughs> ไม่กล้าจับ ไม่กล้าจับอะ โอ้ย พี่ทองดีเป็นคนที่กลัวจิ้งจกมากเลยนะครับ อ่ะมาดูของน้องตูนบ้าง ไม่กล้าล้วงเลยทีนี้ โอ้มีดมีด ไอ้ไอ้จิ้งจกมานี่เลยจะจะฆ่าแก นี่แน่นี่แน่จะแดบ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 ของน้องเตยน้องเตย มาดูน้องเตยโอ้ อันนี้เป็นสติกเกอร์กากเพชรเหรอ เดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้เผื่อใช้ติดอะไรและนี่ก็เป็น อ๋อ เม็ดอมกลิ่นโครา ส่งมาจากน้องฟ้าใหม่ นี่แหละโอ้ย แล้วก็น้องตูน น้องเตย น้องพลอยโอ้ขอบคุณมากครับเงอะเดี๋ยวเอาไปแกล้งแมวดีกว่า ต่อไปเป็นพัสดุมาจากน่าจะเป็นน้องผู้ชายนะครับน้องอัครเดชวงศ์ภักดี สวัสดีครับพี่ทองดี ชอบดูพี่ทองดีมากๆอ่ะ และยายและน้องก็ชอบดูพี่ทองดีมากๆโอ้สวัสดีครับคุณยาย พี่ทองดีตลกดี ของที่ส่งให้ก็มีเหล็กดัดฟันเฮ้อ และสกุชชี่ <laughs> ฝากกดติดตามด้วย ช่องเว็บแสนดี ถ้าอยากรู้วิธีใส่ เหล็กดัดฟันก็เข้าไปดูนะ ผมขายเหล็กดัดฟันสนใจ เฟซบุ๊ก ชื่อ เวฟ อ๋อเหล็กดัดฟันเหรอ ส่งมาให้อ๋อลองเข้าไปดูกันนะครับ แล้วก็มีสกุชชี่เอ้ยสกุชชี่นี่สกุชชี่ครับผมชื่อน้องเละ <laughs> น้องเละน้องเละโอ้แต่น้องเละสโลนะ แล้วก็นี่คงเป็นมังคุดครับพี่ทองดี มังคุดครับ แล้วก็เป็นบันครับพี่ทองดี ช่องนี้นะเว็บแสนดี ขอบคุณครับน้องเวฟ ต่อไปพัสดุมาจาก เด็กหญิงนัทนรีใยดีน้องโบนัสอ้าวชื่อคุณๆนะ สวัสดีครับพี่ทองดีหนูส่งของให้พี่ทองดีเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะเห็นไหมจำได้จำหนูได้ไหมคะจำได้ครับครั้งนี้ของอาจจะน้อยนะคะหนูมีอะไรมาบอกค่ะ ช่วงนี้หนูอาจไม่ได้ดูคลิปพี่ทองดี <laughs> ที่พี่ทองดีอัพลงคลิปใหม่อะค่ะเพราะป ห้า การบ้านเยอะมากแต่หนูโคตรชอบทำการบ้านเลยค่ะ <laughs> ดีครับดีครับว่างๆก็มาดูพี่ทองดีบ้างนะ ไอ ดี ไลน์ก็มีนี่ YouTube โดซ่าสองห้าสี่เก้า เอโบนัสอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ โอ้โห โอ้ย แบงค์แบงค์กาโม นี่ถ้าเอาแบงค์ที่เด็กๆส่งมารวมกันแล้วถ้าเป็นเงินจริงนะป่านนี้พี่ทองดีเป็นเศรษฐีไปแล้วเนี่ย <laughs> แต่มีเหรียญมาด้วยเนี่ยดูดิ ไหนเอาเงินอีกแล้ว <laughs> เงินอีกแล้วโอ้ รวยเลย อ๋อนี่เป็นกระดาษโน้ตอ่าอันนี้ได้ใช้ประโยชน์แล้วก็เป็นสกุชชี่ โอ้แต่ถ้าเป็นขนมจริงพี่ทองดีชอบกินนะครีมมันอร่อยดี เอ๊ะมันเคยเป็นไส้กรอกหรือเปล่า <laughs> อ๋ออันนี้ทำสกุชชี่จากกระดาษทิชชู่ด้วย ใช้กระดาษทิชชู่ไหม อ๋อวาดหน้ามาด้วย <laughs> และนี่ก็เป็นของนะครับแล้วก็เงินมหาศาลเลยจากน้องโบนัสขอบคุณน้องโบนัสแล้วก็คุณแม่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ป ห้าละตั้งใจเรียนนะโบนัสว่างๆก็เข้ามาดูพี่ทองดีด้วยนะขอบคุณครับ ต่อไปแบบกล่องมาจากเด็กหญิงวิภาวีพเดียง คระบุรี น้องพรน้องพรเหรอ พี่ทองดีอ่านชื่อถูกไหมครับนามสกุลถูกไหมครับ เอาละมาดูน้องพรส่งอะไรมา อ่ะขอจดหมายก่อน โอ้วาดรูปมาด้วย เอฟ ซี พี่ทองดีโอ้โหเซรามูน ขายาวมากเซรามูน <laughs> สวัสดีค่ะพี่ทองดีสุดหล่อหนูชื่อพรค่ะหรือจะเรียกว่าน้ำหวานก็ได้ค่ะโอ้พรก็สั้นดีนะครับอ่ะเรียกน้องน้ำหวานก็ได้ หนูมีของให้ลุงแฟรงค์ด้วยค่ะโอ้ดีใจจังเลย หนูอายุสิบขวบค่ะป สี่ทับหนึ่ง ปีนี้หนูเป็นหัวหน้าห้องด้วยโอ้ กลับมาที่เรื่องสกุชชี่ เปรียบเทียบ เปรียบเทียบต้องเป็นรอเรือนะลูกเปรียบเทียบดูว่าแตกต่างยังไงหนูชอบดูพี่ทองดีมากเลย ของที่หนูให้ก็คือหนึ่งภาพระบายสี หมีน้อยน่ารักสกุชชี่ พวงกุญแจไข่อะไรเอ่ยนะ หนูมีช่องชื่อ Nectar เหรอลูก Nectar Channel เหรอครับ เป็นภาพเซเลอร์มูนนะคะอ๋อตอนนี้ยังไม่มีกำลังเปลี่ยนชื่ออยู่ค่ะอ้าว สักสองเดือนนะจะได้ค่ะอ้าว นี่คือครั้งแรกที่ส่งให้นะคะอีเออพี่ทองดี นั่นนี่ก็เป็นของทั้งหมดนะครับที่ส่งมาจาก น้องน้ำหวานโอ้ด้วยพลังแห่งจันทรา ขอให้น้องน้ำหวานมีความสุขมากๆนะขอบคุณครับ กล่องสุดท้ายคลิปนี้มาจาก น้องเอิญและน้องโอปอ จากชัยภูมิภูเขียว ทูพี่ทองดีลุงแฟรงค์น้องฟ้าใหม่เสียงหญิงอ้าวเอาใหม่ สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อโอปอนะคะ วันนี้หนูส่งของมาให้ค่ะ ของอาจน้อยแต่แบ่งกันเองนะคะอ้าว <laughs> แล้วของก็ไม่บอกด้วยค่ะว่ามีอะไร ฝากช่องด้วยค่ะ โอปอ ดี ไอ วาย นะคะ เจ๊ทองดี เอ้ย ไม่ใช่ พี่ทองดี สวัสดีค่ะ พี่ทอง วันนี้หนูส่งของให้พี่ทองหนึ่ง มีแก้ว สองกระดิ่งของแมว โอ้กระดิ่งแมว สามไฟฉายฟ้าใหม่ สี่หมอกฝรั่ง ไอ้หมากฝรั่ง <laughs> นี่เอิญค่ะ ฝากช่องด้วย เอิญเลิฟซาซ่า ไอ จี ก็มีนะคะ เฟซบุ๊ก ก็มีค่ะ เอิญซาซ่าค่ะ เอฟ ซี พี่ทองดอ เออดีลูกสระอีหาย เสียงกระดิ่งแมว อ๋อ อันนี้แมวพี่ทองดีได้เล่นแน่เลย เลมอนโซดา หมากฝรั่งกลิ่นเลมอนโซดา โอ้ นี่หมากฝรั่ง ไดโนเสาร์ นี่ให้แมวเล่น แมวหกตัวเล่น อ๋อ สลาม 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 สลามสี สีโหดมาก <laughs> นี่ล่ะ นี่คือ อ๋อ ดินน้ำมันหรือแป้งโดเหรอ อ๋อ มีปั๊มหลายรูปเลย เป็นปลา เป็นอ่าอะไรอะ เสือเหรอ แล้วก็เป็นดอกไม้ นี่เป็นลูกบอล แมวได้เล่นอีกแล้ว นี่ไฟฉาย แงบว้าย เรามีไฟฉาย ถ้าไปมืดๆแล้วเราเจอแบบเยอะ <laughs> แล้วก็มีอันนี้คืออะไรอ่ะลูก โอ้ กากเพชรแบบชนิดที่แบบเป็นหลอดเนี่ย บีบเอาไว้โรย เอาไว้เขียนได้ โอ้ มีสามสีด้วย สีเขียว สีทอง สีน้ำเงิน เอาละครับ และนี่ก็เป็นของที่มาจากน้องเอิญน้องโอปอ ขอบคุณครับทั้งสองคนเลย เอาละครับ และทั้งหมดนั้นก็เป็นพัสดุที่เราทำการแกะกันไปในวันนี้ พูดตรงๆนะ เกือบช็อกอะ <laughs> เกือบช็อกเพราะเจ้าจิ้งจกตัวนี้ พี่ทองดีกลัวจิ้งจกมากเลย ถ้าถือมีดอยู่ในมือนะ แล้วมีจิ้งจกมาเกาะหน้าอยู่นี้นะ สิ่งแรกที่พี่ทองดีจะทำนะก็คือการหยิบมีดขึ้นมา แล้วก็ เชือดเลย <laughs> เชือดคอตัวเองตายดีกว่า <laughs> เอาละครับเด็กๆ และคราวหน้าเรากลับมาแกะกันต่อนะครับ อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องทองดีโชว์ฮาด้วย อ่านหนังสือผีแล้วก็รีวิวของเล่นลงอยู่บ่อยๆเลยนะครับ คลิปนี้ไปละ โอ้โหใครก็ได้เอาจิ้งจกออกไปจากหน้าที ไปแล้วครับเด็กๆ บ๊ายบาย โอ้ย